สวัสดีค่ะ พบกับครูกล้วยนะคะ วิชานาฏศิลป์ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่ององค์ประกอบนาฏศิลป์นะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะให้นักเรียนลองคิดดูก่อนนะคะว่าในการจัดการแสดงหนึ่งชุดเนี่ยหากนักเรียนได้มีโอกาสเป็นคนจัดเนี่ยนะคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนควรจะให้การแสดงนั้นน่ะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะที่จะทำให้ชุดการแสดงของนักเรียนเนี่ยออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ นั่นแหละค่ะก็คือองค์ประกอบในการแสดงนาฏศิลป์ค่ะ ทีนี้มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด องค์ประกอบใหญ่ๆด้วยกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือจังหวะ สอง ทำนอง สาม คำร้อง สี่ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ห้า นาฏยศัพท์ หก อุปกรณ์การแสดง และข้อสุดท้ายข้อเจ็ดคือเครื่องแต่งกายค่ะ เราไปดูกันที่องค์ประกอบที่หนึ่งและสองก่อนนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือจังหวะค่ะ จังหวะเนี่ยเป็นพื้นฐานนะคะที่ใช้ในการฝึกการแสดงนาฏศิลป์นะคะ ผู้แสดงจำเป็นจะต้องฝึกซ้อมให้ตรงจังหวะเพื่อความพร้อมเพรียงนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราเต้นเรารำแล้วมันไม่ตรงจังหวะมันก็จะไม่พร้อมกันนั่นเองค่ะ องค์ประกอบต่อไปค่ะ องค์ประกอบที่สองก็คือทำนองนะคะ ในการแสดงเนี่ยท่าทางท่ารำต่างๆนะคะ ก็จะมีความสอดคล้องกับทำนองเพลงค่ะ โดยที่ผู้แสดงนะคะต้องทำความเข้าใจทำนองเพลงนะคะ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ จากตนเองไปสู่ผู้ฟังให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนคำว่าฟ้อนนะคะ ก็จะเป็นการแสดงของภาคเหนือนะคะ ที่จะมีจังหวะลีลาเนี่ยช้านะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะการแสดงก็เลยจะต้องมีความอ่อนช้อยงดงามนะคะ แล้วก็รำอย่างช้าๆค่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ การแสดงที่สองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เซิ้งโปงลาง คำว่าเซิ้งเป็นการแสดงของภาคอีสาน ซึ่งภาคอีสานนะคะ การแสดงเขาก็จะมีความเร็วนะคะ ท่วงทำนองเป็นจังหวะที่เร็ว เพราะฉะนั้นท่าทางในการรำเนี่ยก็จะรวดเร็วสนุกสนานนะคะ มีความกระฉับกระเฉงนะคะ ต่อไปค่ะ การแสดงรำเถิดเทิงนะคะ อันนี้เป็นการแสดงของภาคกลางนะคะ รำเถิดเทิงนะคะ ก็จะมีลักษณะคือการรำแบบเร็วแล้วก็ใช้กลองยาวนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประกอบ เป็นอุปกรณ์การแสดงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะมีลีลาจังหวะที่รวดเร็วทันใจค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นองค์ประกอบที่สามและองค์ประกอบที่สี่ค่ะ องค์ประกอบที่สามนะคะก็คือคำร้องค่ะ คำร้องเนี่ยนะคะ โดยที่ผู้แสดงจะต้องทำความเข้าใจเนื้อร้องเนื้อเพลงให้ดีก่อนนะคะ ตีความหมายให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะของการแสดงนั้นออกมาได้อย่างถูกต้องชัดเจนแล้วก็สวยงามนะคะ เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้โดยที่ผู้แสดงไม่ต้องพูดเลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เนื้อเพลงเนี่ยหรือว่าเนื้อร้องนะคะ มีความโศกเศร้านะคะ กล่าวถึงความโศกเศร้าเสียใจ เพราะฉะนั้นผู้แสดงก็จะต้องตีความหมายให้ถูกต้องนะคะว่าเนื้อเพลงนี้บทร้องนี้ทำนองนี้นะคะ เนื้อร้องแบบนี้กำลังจะกล่าวถึงว่าผู้แสดงมีความโศกเศร้า เพราะฉะนั้นก็จะต้องถ่ายทอดท่ารำแล้วก็สีหน้าท่าทางออกมาให้สอดคล้องกันนะคะ ต่อไปก็คือองค์ประกอบที่สี่ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะ ภาษาท่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อใช้แทนคำพูด แทนอารมณ์ แทนความรู้สึกนะคะ โดยที่ใช้แทนได้ทั้งสรรพนาม คนสัตว์สิ่งของได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้ เอ่อ ผู้แสดงไม่ต้องพูดนะคะ แล้วก็ปฏิบัติท่าทางต่างๆออกมาแบบนี้ใช้แทนคำพูดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผู้แสดงจึงจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องภาษาท่านาฏศิลป์ไทยด้วยค่ะ เราไปดูที่องค์ประกอบต่อไปค่ะ องค์ประกอบที่ห้าแล้วนะคะ ก็คือนาฏยศัพท์ค่ะ นาฏยศัพท์นะคะ นักเรียนเคยทำใบงานกับใบความรู้ศึกษาไปแล้วนะคะ ซึ่งก็คือศัพท์ที่เราใช้เรียกชื่อท่ารำนะคะ เพื่อให้ผู้แสดงทุกคนนะคะ ที่อยู่ในการแสดงนั้นเนี่ยเข้าใจตรงกันนะคะว่าสิ่งที่พูดท่าที่พูดถึงเนี่ยคือท่าไหนปฏิบัติอย่างไรนะคะ มักจะใช้ในเวลาฝึกซ้อมค่ะ เพื่อให้มีความรวดเร็วนะคะ เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องพร้อมกันทุกๆคนค่ะ ต่อมาค่ะ องค์ประกอบที่หกค่ะ อุปกรณ์การแสดงนะคะ ก็คือชื่อตรงตัวเลยค่ะ อุปกรณ์การแสดง ในชุดการแสดงบางชุดเนี่ยนะคะ จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ในการแสดงประกอบด้วยนะคะ เพื่อให้การแสดงนั้นเนี่ยมีความสมจริงแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนั้นไปเลยค่ะ นักเรียนไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะก็คือฟ้อนเทียนค่ะ คำว่าฟ้อนนะคะครูบอกไปแล้วก็คือการแสดงของภาคเหนือนะคะ ลักษณะท่ารำก็จะมีความอ่อนช้อยงดงามนะคะ อุปกรณ์การแสดงก็จะตรงกับชื่อชุดการแสดงเลยค่ะ ฟ้อนเทียน เพราะฉะนั้นอุปกรณ์การแสดงก็คือเทียนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ระบำตาลีกีปัดนะคะ คำว่าตาลีเนี่ยนะคะ แปลว่าพัดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการแสดงตาลีกีปัดก็คืออุปกรณ์ค่ะ พัดนะคะ เป็นของภาคใต้ค่ะ ต่อมาระบำดอกบัวค่ะ ชื่อตรงเลย ระบำดอกบัวอุปกรณ์ก็คือดอกบัวค่ะ เป็นดอกบัวปลอมนะคะ ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ เซิ้งสวิง สวิงที่ใช้หาปลาค่ะ อุปกรณ์การแสดงก็คือสวิงนะคะ เซิ้งสวิงเนี่ยเป็นการแสดงของภาคอีสานนะคะ ถ่ายทอดวัฒนธรรมของเขานะคะ ต่อมาระบำกริดดาอับกริดดาพินิหารนะคะ อุปกรณ์การแสดงก็คือพานดอกไม้ค่ะ สุดท้ายนะคะ รำเชิญพระขวัญก็คือแว่นเทียนนะคะ เป็นการรำเรียกขวัญเชิญขวัญนะคะ ต่อไปเป็นองค์ประกอบสุดท้ายแล้วค่ะ คือเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกายเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้แสดงได้เลยนะคะ โดยเฉพาะในการแสดงโขนนะคะ ก็จะมีเครื่องแต่งกายที่สวมใส่นะคะ ขึ้นอยู่กับสีกายของตัวละครนะคะ ในบทประพันธ์นะคะ ก็จะบอกว่าตัวละครนี้มีลักษณะอย่างไร สีกายอย่างไร สีผิวอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นชุดเนี่ยก็จะออกมาตามกับเอ่อเรื่องราวที่ได้แต่งไว้นะคะ อย่างเช่นหนุมานนะคะ ในบทละครในบทประพันธ์เนี่ยบอกว่าเป็นลิงที่มีผิวกายสีขาวนะคะ ชุดการแสดงของหนุมานก็เลยทำออกมาเป็นชุดสีขาวนั่นเองค่ะ หรือว่าชุดการแสดงอื่นๆนะคะ ก็จะมีความสอดคล้องกับชื่อของชุดค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จากที่เมื่อกี้นะคะ ครูพูดว่าหนุมานนะคะ เป็นลิงที่มีกายสีขาวนะคะ ก็จะทำชุดออกมาเป็นสีขาวนะคะ ส่วนตัวยักษ์นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวและสีแดงนะคะ สีแดงเนี่ยจะแสดงถึงทางด้านของตัวร้ายนะคะ ก็ทีนี้เราไปดูตัวอย่างชุดอื่นๆกันค่ะ อย่างที่นักเรียนเห็นภาพทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในบทเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ก็จะเป็นยักษ์นะคะ แล้วก็ลิงค่ะ ยักษ์เนี่ยทางด้านซ้ายนะคะ ชื่อว่ามายาราบค่ะ ยักษ์ในเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ทศกัณฐ์อย่างเดียวนะคะ และลิงค่ะ ในเรื่องรามเกียรติ์ก็ไม่ได้มีเพียงหนุมานเท่านั้นนะคะ ยักษ์เนี่ยจะมีทั้งมายาราบนะคะ มีพิเภกนะคะ แล้วก็ส่วนลิงเนี่ยจะมีหลายชื่อหลายตัวมากเลยนะคะ ทั้งสุครีพนะคะ นิลพัฒน์นะคะ พาลี องคตนะคะ สีของชุดก็จะแตกต่างกันไปตามบทประพันธ์ค่ะ ต่อไปค่ะเราไปดูตัวอย่างอื่นๆกันบ้างนะคะ ด้านซ้ายค่ะเป็นชุดกินรีร่อนนะคะ หรือว่ามโนราบูชายัญค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นผู้หญิงสวยนะคะ ลักษณะเหมือนคนแต่ว่ามีปีกแบบนกนะคะ เพราะฉะนั้นชุดเนี่ยก็เลยจะทำออกมาเป็นลักษณะของปีกนกด้วยนะคะ ต่อมาด้านขวานะคะก็คือชุดของไก่แก้วค่ะ อยู่ในเรื่องพระลอนะคะ ตอนพระลอตามไก่ค่ะ ผู้แสดงตัวนี้นะคะก็เป็นไก่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำชุดออกมาเนี่ยให้มีปีกแบบไก่นะคะ แล้วก็สวมหัวด้านบนเห็นไหม เป็นรูปไก่ด้วยนะคะ แล้วก็ชุดเนี่ยจะทำเป็นลักษณะของขนไก่ค่ะ ทำเลียนแบบออกมาให้คล้ายกับไก่มากที่สุดค่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ชื่อชุดการแสดงว่าระบำชาวนา เพราะฉะนั้นชุดที่ออกมานะคะ เครื่องแต่งกายก็จะเป็นลักษณะของชุดชาวนาค่ะ อุปกรณ์การแสดงก็จะมีทั้งเคียวเกี่ยวข้าวแล้วก็รวงข้าวนะคะ ให้เหมาะสมกับความเป็นชาวนานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่ององค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยค่ะ คุณครูก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำนะคะจำนวน สิบ ข้อค่ะ ทำเพียงแค่ครั้งเดียวพอนะคะ นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นี้เข้าไปทำได้เลย มี สิบ ข้อเอง พร้อมให้ถูกต้องทุกข้อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ